สวัสดีครับ วันนี้
พ่อแม่พี่น้อง
ปู่เจ๊กก็ ไม่ได้เล่นฤทธิ์นะครับ วันนี้ปู่เจ๊กก็ไปทำงาน ตอนนี้ก็มีกุมารทองเฝ้าอาสมให้ นะครับ มีกุมารทองเฝ้าอาสม แล้วก็จัดสถานที่ ให้ปู่เจ๊ก ได้มาดูนะครับ ปู่เจ๊กก็จะ ฝาก ลงใน YouTube ฝากลงใน Facebook นะครับ ให้ดู ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ นี่คืออาสมปู่เจ๊ก นะครับ ปู่ฤาษี ตาทิพย์ยานสามตา เอาไว้ให้ดูเล่นเพลินๆนะครับ อย่าตีเป็นปริศนาก็แล้วแต่นะครับ ถ้า ท่านจะตีเป็นปริศนาก็แล้วแต่ท่านนะครับ ที่ผ่านมาก็เต็มๆนะครับ อย่าหลงงมงายนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ